สวัสดีครับพบกับผม HEADHOTGAMING อยู่ในช่วง Head Hot Mobile Review นะครับ <coughs> วันนี้ผมก็ จะมาช่วยเลือกซื้อสำหรับคนที่กำลังตามหามือถือดีๆอยู่นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็จะบอกว่า หลายๆคนอาจจะเคยสงสัยว่ามือถือแพงๆอ่ะมันดีจริงเหรอ แล้วมือถือถูกอ่ะมันไม่ดีเหรอวะ อะไรวะ คำตอบนะครับ ไม่ใช่เลย ของแพงไม่จำเป็นต้องดีเสมอไป ของถูกก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ดี แล้วแต่ว่าแต่ละคนซื้อมาทำอะไร อย่างผมซื้อมาเล่นเกม ถ่ายรูปส่วนน้อย ผมก็ต้องหาสเปคที่มันสมกับราคา ไม่ใช่ไอ้ห่า 25,000 50,000 อย่างเงี้ย บ้าเหรอ กูซื้อโน้ตบุ๊กมาเล่นเกมไม่ดีกว่าเหรอวะ แล้ววันนี้ผมก็จะมาช่วยให้ท่านตัดสินใจได้เลือกซื้อนะครับสำหรับเล่นเกมครับ มี6ปัจจัยหลักๆ ดังนี้ ครับ CPU ครับเป็นหัวใจหลักของมือถือเลย แรม ช่วยความไหลลื่น ดาวน์โหลด map อะไรประมาณนี้ครับ ระบบปฏิบัติการครับ Android iOS Microsoft ต่างๆ ความละเอียดหน้าจอ HD Full HD ต่างๆ แบตเตอรี่ก็ตามนั้นนะครับ ความจำในเครื่อง 86 32 64 128 นะครับ <coughs> วันนี้เราจะพูดถึงเรื่อง CPU นะครับ หลายคนอาจว่าสงสัยเฮ้ย มันจะมีหลายรุ่น หลายรุ่นมันแตกต่างกันไง มันแรงเท่ากันหรือไม่คำตอบครับ ความแรงแรงเท่ากัน แต่ มันจะมาทำอีกอย่างหนึ่งต่อแรมครับ คือ CPU บางรุ่นนะครับ จะกินแรมครับ แล้วก็กินแบตมากด้วย อย่างจะยกตัวอย่างประมาณ MediaTek กับ Intel นะครับ จะค่อนข้างกินแรมกับกินแบตมาก สูบเยอะ บอกเลย มีก็นะครับ ก็จะมีเลือกทั้งหลายตั้งแต่เอ้ย มีเลือกหลากหลายทั้ง 2 หัว Dual Core 4 หัว Quad Core 8 หัว Octa Core และก็ 10 หัว Hexa Core สำหรับผม Quad Core กับ Octa Core ก็เกินพอแล้ว 10 หัวจะมาทำหาอะไร เปลืองตังค์ ครับ แล้วผมก็จะมาบอกยี่ห้อ CPU ที่ค่อนข้างเด่นๆนะครับ 1 ครับ Exynos แน่นอนครับ มาใหม่ อันนี้จะไม่นับ iOS นะครับ ผมไม่นับ เพราะว่าผมไม่ค่อยจับ Kirin ของพวก Huawei MediaTek Intel แล้วก็ Snapdragon ครับ ถ้าให้เรียงนะครับ จากอันที่ดีที่สุดนะครับ อันแรกเลยครับ ผมให้ Exynos 8890 ครับ มาพร้อม Octa Core ความเร็ว 2.5 GHz แล้วก็ลองมาเป็น Snapdragon 820 มาพร้อม Quad Core ความแรง 2.5 ก็ 4 หัว 8 หัวครับ แรงกัน 2 เท่า ลองมาอีกก็เป็น Kirin นะครับ อันนี้ไม่เคยใช้ แต่ก็เห็นเขาบอกว่าแรงดี ตามด้วย Snap เอ้ย ไม่ใช่ Snap สิ Intel Z3580 ความแรงเท่ากับ Snap 801 ก็อันนี้ก็เป็นอะไรที่ดีอยู่นะครับ แต่ค่อนข้างกินแรมอยู่ แล้วก็ MediaTek ไม่เคยใช้ แต่ว่าให้ต่ำสุดเพราะว่า ตามกระทู้บอกว่าไม่ดีครับ แรมครับ มีให้เลือกตั้งแต่ 500 MB 1 GB 2 GB 3 GB 4 GB นะครับ อนาคตจะมี 6-8 นะครับ เอามาทำไม เปลือง 3 ผมให้ประมาณ 2-4 ครับ แค่นี้ก็ฉ่ำแล้ว ไม่ต้องขนาดนั้นหรอก ไม่ได้ใช้เลย เดี๋ยวผมจะเปิดรูปพวก นี่ครับ Exynos ของ Samsung เองครับ ทำมาเอง ตามด้วย Snapdragon Qualcomm Intel Atom Kirin และก็ MediaTek นี้ยังไม่ใช่ ให้ดูรูป MediaTek ไว้ก่อน เอ้ยไม่ได้สิ ค้างไว้ที่รูปโปร Razer ของเราดีกว่า จะเอ นะครับ ระบบปฏิบัติการครับ Android มี 4 รุ่นหลักๆ ครับ มา เราก็ได้เวลาเปิดแล้วครับ ก่อนแรกครับ 4.3 Jelly Bean ครับ 4.4 KitKat 5.0 Lollipop และ 6.0 Marshmallow ต่อไปก็หมดแล้วครับสำหรับแกลเลอรี่มีประโยชน์แค่นี้แหละออก ความละเอียดหน้าจอนะครับ เอาแค่ 2 รุ่นหลักๆก็พอ 1080 x 720p HD 1920 x 1080 Full HD สำหรับผม ผมว่า Full HD ไปดีกว่า เพราะความชัดของหน้าจอ นี่ ภาพ นี่มันจะชัดมากเลยครับ อันนี้รูปปกนี้ผมโหลดมามั่วๆ ภาพเลยไม่ชัดแต่ก็พอใช้ได้อยู่ แบตเตอรี่ครับ แบตต่ำนี่แบบเล่นแล้วแบบหมดอารมณ์เลยครับ แบตเตอรี่มาตรฐาน 2,000 แอมป์ครับ ต้องประมาณอยู่แล้ว อันไหนต่ำกว่า 2,000 แอมป์เลิกเถอะครับ สูบแบตมากๆ แล้วก็สำหรับผมเนี่ยครับ ตัวผมคิดว่า 3,000 แอมป์ค่อนข้าง perfect มากกว่า เล่นได้นานดี ถ้าสมมติคนถ่ายรูปคนอะไรมานี่ก็ on ทั้ง 6 ชั่วโมงได้เลย ความจำในเครื่องครับ มีตั้งแต่ 8 16 32 64 128 256 ครับ มีแล้วครับ 256 มาใน ASUS Zenfone 2 Deluxe Special Deluxe นะครับ ผมว่าเหมาะกับการเล่นเกม ผมว่า 16 จิกน่าจะพอนะ ถ้าไม่โหลดพวกหนังต่างๆนะครับ แล้วก็ กล้องงั้นเหรอ ผมว่ากล้องสำหรับผมไม่จำเป็นเลย เอาสัก 13 ล้านแล้วก็ 5 ล้านไปกล้องหน้าก็ได้ สเปคที่ผมคิดว่าเหมาะกับคนที่รักเกมมากๆเลยนะครับ แรม 4 ครับ ต่อให้ CPU มึงจะดูดแรมขนาดไหนก็ต้องเหลือประมาณ 2 ให้คุณแน่ๆ CPU เอา Quad Core ถึง Octa Core ก็พอ เอาหลักๆก็เป็น Intel Z3580 ใน Zenfone 2 นะครับ Exynos 8890 นี่ยังไม่ออก Snapdragon 820 ก็ยังไม่ออกเหมือนกันนะ แต่ก็ตอนนี้ก็ถ้าอยากจะเล่นก็ใช้ Intel Z3580 ของ Zenfone 2 ก่อนก็ได้ครับ อันนี้ผมก็ใช้ Zenfone 2 อยู่เหมือนกัน ก็ค่อนข้างจะลื่นเลยครับ ลื่นมากครับ ลื่นไหลยิ่งกว่าสายน้ำ โอเค ความละเอียดหน้าจอ Full HD ไปครับ แบต 3,000 แอมป์ ความจำเครื่อง 64 ครับ จะโหลดพวกหนังมาดูเล่นกันได้ ครับ ก็เนี่ย มันก็ไม่มีอะไรมากนะ ผมก็คิดว่าประมาณนี้แหละ ผมก็จดเพราะที่ผมรู้มา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ สำหรับคนที่อยากจะดูว่าเครื่องตัวเองนั้นดีหรือเปล่านะครับ ผมคิดว่าควรจะโหลดโปรแกรมนี้มาครับว่า AnTuTu นะครับ นี่ครับเราก็จะมาดูอันดับครับ ผมโอ้มันแค่ไม่กี่นาทีนี่วะโน้ต5ครับที่1เรือธง ดูครับโน้ต4ยังอยู่อันดับนี้เลย โน้ตนี่เป็นตระกูลที่แบบผมว่า Samsung ถ้าจะซื้อ Samsung ผมว่าควรซื้อโน้ต5นะ S6 ผมว่าไม่เท่าไหร่ นี่ครับนี่ ASUS Zenfone 2 ที่ผมใช้อยู่นะครับ นี่เกือบตกครับ แต่ว่าแรม4ที่เหลือราคา 15,000 อัพราคาแค่ 8,000 เองครับ Zenfone 2 ใครที่อยากจะซื้อก็จัดการเลยครับ ครับ โอเคเนาะ ออกไป แล้วก็มาพูดถึง Android 6.0 นะครับ Android 6.0 จะเป็น Android ที่มาใหม่ เครื่องที่จะใช้ได้ใช้ Android นี้ได้ เอาละครับมาดูต่อครับนี่ครับ คือรายชื่อของรุ่นที่จะได้ไปใน 6.0 ต่อครับที่เหลือก็เหมือนเดิมครับไปกาญจนบุรีครับล่องแพ ตามด้วย Samsung เลยนะครับ <coughs> Galaxy Note 5 S6 Edge Plus S6 ธรรมดา S6 Edge Note 4 Galaxy Alpha S5 A8 A7 ส่วน A5 กับ A3 แล้วก็ตระกูล E Series ทุกรุ่นนะครับ ร่องแพนะครับ ไม่ได้ขึ้นหรอกครับเขียนไปงั้นแหละ HTC ก็ 1 M8 M9 M9 Plus E9 E9 Plus E8 ส่วนที่เหลือไม่ต้องอ่านครับมันไปอยู่แล้วล่ะ Sony ก็เป็น M5 Z3 Z4 Z2 ส่วน Z1 ก็เหมือนเดิม LG ก็มี G3 G2 Flex 2 Zenfone นะครับก็จะมี Zen 2 ทุกรุ่นเลยครับ แล้วก็ Razer Deluxe Zenfone Selfie OnePlus ก็จะมี OnePlus 1 and OnePlus 2 Xiaomi ก็มี 4 Mi 4i Mi Note Mi Note Pro Redmi Note 2 Redmi 2 Huawei ก็มี Ascend P8 Mate 7 Honor 6 ส่วนอันสุดท้ายที่ผมไม่เคยรู้จักยี่ห้อนี้ก็ขอโทษด้วยด้วยกันครับ ถามว่า Android ไอ Android นี้มันดีไหมดีครับประหยัดแบตขึ้นประมาณ 20% ส่วนตัวผม ผมยังไม่ได้อัพขึ้นนะครับ นี่สำหรับคนที่อยากรู้ว่าอัพยังไงครับเข้าตั้งค่าครับตั้งค่า เลื่อนล่างสู่เกี่ยวกับอัปเดตระบบ กดไปเลยครับตรวจสอบการอัปเดต ไม่มีครับ ผมยังไม่ขึ้น 6.0 นะครับแต่อีกไม่นานก็จะขึ้นแล้ว ประมาณต้นปีหน้าเอ้ยธันวาที่จะถึงนี่แหละ โอเคครับ สำหรับผมก็ว่าอธิบายน่าจะเข้าใจอยู่นะในตามหลักภาษาของเราอะ ภาษาคนเล่นมือถือหน่อย ก็จะไว้เก็บไว้พิจารณาแต่ผมก็มีมือถือที่ค่อนข้างอยากจะให้ทุกท่าน ลองได้ใช้อยู่นะครับ ก็คือรุ่นที่ผมใช้อยู่นี่แหละ ผมจะเปิด Google ก่อนASUS เนี่ยผมใช้รุ่นนี้อยู่ สำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะหามือถือดีๆใช้อยู่นะครับ 2นี่ครับ นี่ อันนี้ผมก็ใช้เครื่องนี้อยู่นะครับ ผมใช้เป็นลายกระจกสีม่วงนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นสเปคคร่าวๆ หน้าจอ Full HD กว้าง 5.5 นิ้ว Android 5.0 ได้ขึ้น 6 แน่นอน Intel Atom Z3580 นี่แจ่มเลยครับ ความเร็ว 2.3 GHz โดยความจำในเครื่อง 128 โหลดหนังดูก็สบายฉ่ำตาเลยครับ แรม 4 เล่นเกมลื่นโคตร แล้วก็ 13 ล้านพิกเซล f 2.0 กล้องหน้า 5 ล้าน แบต 3,000 แอมป์จำแจ่มเลยครับ บอกตรง เพิ่ม micro SD card ได้เพิ่มอีกก็สำหรับใครที่อยากจะลองดูมือถือต่างๆ ก็แล้วแต่ความชอบเลยครับ ส่วนตัวผมชอบประมาณนี้แหละ ราคาไม่แพง สเปคพอถือว่าคุ้มค่าราคาสำหรับคนที่ชอบนะครับ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ให้เพื่อนได้รับทราบ แล้วก็กดถูกใจ ขอบคุณครับ